แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเตสังโฆจานาโตเอโสคตมะภาโคเทรัสสะปาปูนาเต อวาเสสาภากาอัมหากังปาปูนันตุภิกขุจะคฤหัตถาจะยะถาสุขังปริภุญชันตุ ข้าพเจ้าขอสมมุติตนแจกภัตตาหารให้แก่ผู้ประธานสงฆ์ส่วนหนึ่งตกมาเป็นของข้าพเจ้าตกเรียงตามลำดับ ส่วนที่เหลือนั้นแจกขอให้คฤหัสถ์ญาติโยมโดยทั่วกัน สาธ
สาธุ
ุ
ช่วยกันประเคนจ้า แม่พรแม่นั่นแหละแม่นั่นแหละเลขา อ่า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 ประเคน อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอาจารย์สุภชัยอุปนายกอ่าเข้าไปเข้าไปแล้วก็ ท่านนายกนั่นแหละท่านนายกนั่นแหละผมหลีกทางแล้ว เออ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 มามามาเชิญเชิญเชิญคุณ Pasika เชิญ เออเออ เดี๋ยวผมเอาหมดคนเดียวบุญเนี่ย ครับเอาเอาประเคนเนอ เอาประเคนกันอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ โอ้เป็นบุญแม่เอ้ยเป็นบุญจริงๆแม่จ๋า นะครับ ชื่นใจชื่นใจในบุญ ชื่นใจชื่นใจครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเลย
อ่ะ นิมนต์พระอาจารย์ฉันเลยเราจะให้พรทีเดียวครั้งเดียวตอนถวายพระป่า นิมนต์ฉันเลย เราจะให้พรครั้งเดียวตอนถวายพระป่าเสร็จนะเออเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเช้านี้ก็คือ ญาติโยมเรา กินได้เลยรับประทานอาหารได้เลย เออไม่ต้องรอเอาเวลาให้ให้ให้เหลือม สุข นะ อันนี้มาจากอุดรธานี ทีมงานของ พระอาจารย์เอง ท่านฉันมาแล้วไม่เป็นไร นิมนต์มาข้างบนถ้าท่านฉันแล้วก็เอาตามอัธยาศัยนิมนต์นิมนต์พระอาจารย์ข้างบน
ครับ กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครู อ่ากราบนิมนต์ครับ ครับ พระสัง
สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติรโสยธา
เพียงติโย วิวั
วิวัชชันตุสัพพะโร
ตุสัพพะ
โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีขายุโกภวะ
อภิวัน
นาสิริสเนียจังวัฏปจายโน จัตตารโอธรรมา วัน
ทัน
ติอายุวันโน สุขัง ภา รังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา
นุภาเว
นะสัมปสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง
ตินัง
รัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธา
นุภา
เวนะปิตกันตยานุภาเวนะ
เยนะสาวกา
นุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายา
สัพเพ เต
อุปัตถวาสัพเพ เตตุนิเมตาสัพเพ เต อวมังคลา
เวนัสสันตุอายุวัฏโกธ
นวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก บลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัน
ภโก
โหตุสัมปทา
ทุกขโรค พยาเวลา
โสกาสัตตุจุปัน
ทวา
อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสียติตนาราปัสสติ
ภะขยังสุขัง
พรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทียจะยัสสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเสียทิภวัน
ตุเต
ภวตุสัมปมังคารารากันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุ
นุภา
ภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัม
ปมัง
คารารากันตุสัมปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตา
โส
เทภวันตุเตภวตุสัมปมังคาราราคันตุสัม
ปเด
วตาสัมปสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต ชยันโตโพธิยามุเรสกยานานันทิวา เอ วังวิชโยโหหิชยาสุชยมังกะเรอปราชิตปันรังเก เสปตวิปงกะเรอภิเสเกสัมปพุทธา ตัวปโมตติสุนากาตังสุมังคารังสุปัมพาตังสุวติ สุโมโหตจะสุเยตังพระมจาริสุปตังกินังกายกรรมังวาจากรรมัง ขินังปตังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปตากินาปตากินานิกันตวา พันตาเท ปะทังคิเน
เอาทำไมไม่สาธุดังๆล่ะ โอ
ลืม้ครับผม
ลืม
เสียงเสียงอาจารย์เพิ่นมวนกล่อมนะ
เช็คเช็ค หยิบไม่ไม่ทันอาจารย์ หาไม่ไม่ทัน
เสียงเสียงเสียงพระอาจารย์เชิญ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
มันสะกดอยู่ไงครับผม
ครับ
มันเลยอยู่ในภวังค์
นะ อ่ะก็ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้เดี๋ยวไหว้พระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะแม่เนาะอีกครั้งหนึ่งนะแม่นะจะได้จบตอนนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แล้วก็เดี๋ยว
ภะคะวา
สถาน ตัวนี้เขาปูใหม่ใช่ไหม
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
แต่ว่าเครื่องปูใหม่แล้วไปจัดสถานที่ใหม่
มิ
ครับผมครับผม
สวากขาโต
นิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มาจากอุดร
ภะคะวะตาธัมโม
ทีมงานบอก
เอ่อของพระอาจารย์
ธัมมังนามัสสา
ครับผม
มิ
ขอสองรูปหลัง
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาเวลามีน้อยเอ่อ พุทธิพงษ์หมอหนุ่ม จัดโต๊ะนั่งเสวนาประชุมกันครับใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ